โครงการต่อไปนี้เหมาะกับคนทุกวัย ผลิตขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์การสร้างภูมิคุ้มกันในการปรับตัวต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด 2019 ให้แก่ประชาชน
อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าปัจจุบันน่ะเชื้อไวรัสโควิด -19 มันมีการแพร่ระบาดขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วโลกครับแม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันมันจะดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าผลกระทบเนี่ยมันก็ตามมาในหลายๆด้านครับแล้วก็ระบบการศึกษาของเราเนี่ยก็ได้รับผลกระทบด้วยอย่างเช่นว่ามันจะมีเรื่องของการเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยพอมันผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ยโรงเรียนก็จะเปิดเทอมครับแล้วพอโรงเรียนเปิดเทอมเนี่ยนักเรียนแล้วก็บุคลากรต่างๆในโรงเรียนเนี่ยก็จะต้องมีการปรับตัวใช่ไหมครับคำถามคือทำไมเราจะต้องปรับตัวใช่ไหมครับทุกคนลองคิดดูนะครับว่าโรงเรียนต่างๆโดยเฉพาะโรงเรียนประถมเนี่ยครับ เวลาที่เราเปิดเรียนเนี่ยมันก็จะมีการใช้อุปกรณ์ภายในห้องเรียนร่วมกันหรือว่าในโรงอาหารร่วมกันใช่ไหมครับพอนักเรียนพักรับประทานอาหารก็จะพักพร้อมกันโรงอาหารเป็นที่ที่เด็กมารวมกันเนี่ยแล้วก็มีโอกาสที่จะรับเชื้อเพิ่มแล้วก็นักเรียนแล้วก็บุคลากรต่างๆเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีหน้ากากอนามัยหรือว่าเจลล้างมือใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยมันไม่ใช่ว่ามีทุกโรงเรียนครับที่ว่าจะมีความพร้อมด้านอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องให้การสนับสนุนหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ครับ